นี่แหละ พาเบิ้งส่วนท้ายเนาะอันนี้จิ้มดำสนิทนะครับ เงาหางไงเด้อครับเด้อลูกในเงาหางไงก็แม่ครับเอาให้เบิ้งไกลๆครับพี่น้องครับเนื้อหนังย่นๆนี่แหละพี่น้องเบื้องหน้าเบื้องเนียงไกลๆเนาะ นี่หัวหล่นๆนี่ครับพี่น้องครับ ขาดำนะครับเด้อลูกเพิ่นนี่ อันนี้เพิ่นว่าบ่ลูกว่าลูกตัวใดเด้อครับพี่น้องครับแต่ว่าตัวใหญ่ดีอยู่ นี่ตัวผู้ก็ทรงดีครับพี่น้องครับ เอาจะให้เบิ้งแผ่นหลัง นี่นะครับพี่น้องครับ เบิ้งเงาหางครับพี่น้องนี่ นมซีเต่าบ่มีติ่งนะครับ อยู่เทิงรถกับที่น้ำไทยให้เบิ้งครับพี่น้องครับนี่เขินรถเตรียมเราไปส่งเลย อันนี้22มาท่านละครับ22เอาขออนุญาตยางขึ้นไปในรถได้หรอพี่น้อง นี่แหละครับผมใครสนใจอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อตัวนี้22นะครับพี่น้องครับเป็นงัวขาวนะครับพี่น้องครับ นี่แหละส่วนหน้าส่วน นี่แหละท้ายทั้งรถเลยพี่น้อง บุกไปให้ถึงทีมยังเห็นจะ อ่ะ ช่วงล่างช่วงน้มก็ได้ ครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเสาร์วันที่16นะครับพี่น้องครับวันศุกร์ เดือนเมษายนนะครับพี่น้องปี64เดี๋ยวคลิปนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ราคางัวอยู่ที่ตลาดบ้านโคกสีตำบลโคกสีทองหลางอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องหลังสงกรานต์มาใหม่ราคางัวสิเป็นจังไดนะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดขอมาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ไว้คือเก่าเด้อครับพี่น้องเด้อคลิปก็สิเด้งขึ้นมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเห็นทุกๆมื้อแล้วครับพี่น้องครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ราคางัวสิเป็นจังไดมาจังไดนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่พาน้องไปเบิ่งกันเลยนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิเริ่มจากคูขาวคูนี่แหละครับบ่รู้ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่นี่บ่เดี๋ยวสิถามเบิ่ง เพราะคู่ขาวนี่ของไผของพ่อบ่ครับอ๋ออันนี้เป็นแม่ลูกบ่ครับนี่ แม่ลูกไอ้ตัวนวลนี่นะครับเด้อเนี่ยแหละแม่ขาวคู่นี่แหละครับพี่น้องลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้องเด้อ เอา ใครอยากจะได้ลูกโตแม่คู่นี่นะครับมันจะเดือนหรอครับพอลูกตัวนี้
ลูกมันสิ4 เดือนกว่า
4 เดือนกว่านะครับพี่น้องครับเป็นลูกที่ใดครับพ่อ
ลูกที่สองครับ
ลูกที่2นะครับส้นสูงไอ้ทั้งท้ายตัวแม่150ได้เลยเด้อครับพี่น้องครับ เอาพอคู่นี่พอว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ผมก็ว่า7เลย
70นะครับพี่น้อง70,000นะครับเด้อแยกได้บ่ครับพ่อนี่ แยก
อยากแยกกันหน่อยแล้ว
ก็อยากแยกนะครับเอาโยคูไปเลยพ่อ70นะครับพี่น้องพ่อฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับเพื่อมีผู้เห็นอยากจะได้ครับผม
เบอร์ผมก็จำไม่ได้เด้อมันอยู่สมุด
เดี๋ยวต้องให้เดี๋ยวเราหาเบอร์โทรศัพท์อยู่ครับพี่น้องครับเอางัวกันยังถือว่าพ่อมีให้พี่ให้น้องได้เลือกชมหลายตัวอยู่เด้อครับเด้อมีตัวใดน่าเลี้ยงน่า
083
083
396
396
1223
1223นะครับพี่น้องครับเอา นี่แหละใครอยากจะได้คูนี่นะครับพี่น้องครับแล้วก็ในส่วนของไอ้ อาหารวัวตราวัวเพชรนี่เพิ่นก็ยังขายคือเก่าเด้อครับเด้ออันนี้เป็นทางเลือกสำหรับพี่น้องเกษตรกรอยากจะ เอาอาหารงัวไปให้งัวสำหรับงัวเริ่มต้นให้อาหารนะครับพี่น้องครับ ก็ โปรตีนสูงราคาถูกครับพี่น้องครับคุณภาพดีเนาะไม่มียูเรียมี2สูตร 18% นะครับโปรตีนก็ราคา280 บาทแล้วก็สูตรโปรตีน 22% ราคา300 บาทนะครับติดต่อสิงห์คำฟาร์ม 089-710-2244 สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือครับพี่น้องครับเอาตีผ้าเบื้องคูแม่ลูกผูคู่นี้ครับอันนี้ของพ่อวะครับ เอาคู่นี้ว่าเท่าไหร่พ่อนี่52นะครับพี่น้องเด้อ
แม่ลูกแรก
แม่ลูกแรกอันนี้ลูกของพ่อเลยครับนี่ตัวนี้ลูกหลอดหรือตัว โอ้ซื้อมาคือกันนะครับพี่น้องแต่ว่าไอ้เนื้อหนังแข้งขาก็โอเคแดงดีอยู่ครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากจะได้คู่นี้52ต่อรองเอาเป็นงัวลูกแรกนะครับพี่น้องครับเอาส้นสูงก็430บวกแล้วครับพี่น้องตัวแม่มันก็ได้ เดี๋ยวสิพายางเบื้องไอ้ ทางไทยทางนี้ครับพี่น้องครับ นี่แหละ ทางไทยแล้วครับพี่น้องเด้อ อันนี้ส่งฟรีในเขตวาปีนะครับนะเอาใครอยากจะได้คู่นี้งัวจากบ้านไหนครับพี่ บรบือนะครับพี่น้องครับเอาฝากเบอร์โทรศัพท์ไปนะครับ 080 163 7882นะครับพี่น้องครับเอามื้อนี้เอามาคมเดียวนี่แมันบ่ครับ เอาสิพายางเบิ่งทางนี้เด้อครับพี่น้องเด้ออันนี้ของผู้ใดบุครับพี่น้องครับนี่ โอ้ เอาพอไอ้ของพอมี ยักโตครับมื้อนี้
อันโอ้อันพ่อมีคมนี่ละ
คมนี่ว่าเท่าไหร่ครับพ่อ
แม่นคมนี่พ่อห้องไว้67
67นะครับเด้อเป็นงัว
แม่น 67
แม่โบดลูกแดงนะครับพี่น้องเป็นตัวผู้นะครับพี่น้องครับ
ลูกไอ้ FK31
KF31 นะครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้67นะครับเด้อ นี่นะครับเด้อในส่วนของตัวลูกกันนะครับลูก KF31 มาสั่นล่ะ อันนี้ แม่ว่าท่านผสมดีเนาะพ่อเนาะ
บ่ท้องว่างท้องว่าง
แข้งขาบวดดำดีนะครับพี่น้องครับมื้อนี้พ่อเฮานี่เพิ่นมีมาให้ คมหนึ่งนะครับเอาฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ
เบอร์ 087
087
2144
2144
638
638นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เอา อันนี้เสียวกลับแล้วบ่ครับเดินโถเผา
ขายแล้ว
ขายแล้วนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อ นี่ใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพายางเบื้องไอ้ทางนี้ดีกว่าพี่น้องครับเดี๋ยวจังไปเบื้องทางพุ่นเนาะ เพราะว่าเห็นงัวเล่อยู่นี่ นี่นะครับอันนี้งัวของพ่อบ่ครับจุ่มนี่ อันนี้แม่ลูกบ่ครับพ่อแม่ลูกคู่นี้ว่าเท่าไหร่ครับ36เด้อครับเด้อแม่นเป็นงัวเล่เด้อครับพี่น้องครับอ๋อ36ลูกตัวแม่เด้อครับพี่น้องครับมันนี่ตัวเล่ตัวพุ่นละพ่อว่าเท่าไหร่ครับ ตัวนั้น35มันผสมไปครับตัวนั้น งัวสาวอยู่ท่านนะครับพี่น้องเด้อตัวนี้35เด้อครับพี่น้องงัวเล่ตัวนี้นี่แหละใครอยากจะเบิ่งชาโลเล่นะครับส้นสูงก็445ขึ้นได้แล้วครับพี่น้องครับงัวเล่ตัวนี้เนาะอันนี้36คู่แม่ลูกตัวแม่ โคมนี่53ตัวผู้หรือตัวเมียพอนี่ ตัวผู้นะครับโคมนี่53นะพี่น้องเด้อโคมแดงนี่ครับ ตัวนี้ของพ่อป่ะครับนี่หัวหล่น ตัวนี้47ตัวนี้ผสมไหมครับพ่อ
ผสมมาแล้วครับ
อันนี้หูสันนะครับเด้อเขาเห็ดแล้วนี่แหละขาดำพี่น้องอันนี้ผสมไว้จักเดือนแล้วครับพ่อ
ถอยรถนะ
ผสมไว้จักเดือนเหรอ
4 เดือนแล้วครับ
ประมาณ4 เดือนผสมติด ผสมหลอดนะครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้47นะครับเด้อ เอา เดี๋ยวผมใครอยากจะได้เด้อครับพี่น้องเด้อ ครับผมเดี๋ยวจะพาพี่พน้องไปขอเบอร์โทรศัพท์กันหน่อยตัวนี้งามอยู่เด้อครับ47นี่ ทับพันแล้วอันนี้ใส่พอได้ครับพ่อ
ครบตัวครับ
ผมโตนะครับพี่น้องครับเอาบัดนี้มีโตขาวให้เบิ่งอีกเป็นแม่สาว2แม่นบ่ครับนี่ ตัวนี้ว่าเท่าไหร่ครับนี่33ตัวนี้ใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้ส่วน พร้อมทับแล้วนะครับพี่น้องครับ140กว่า ตัวนี้37,500นะครับเนาะ อันนี้เป็นงัวขาวที่ติดโบสมานะครับเด้อทั้งหูทั้งขาเนี่ยแหละครับพี่น้องครับโตยาวอีกต่างหากพี่น้อง มีอีกบ่ครับ มีเท่านี้เนาะเอาอันนี้เบอร์โทรเดียวกันบ่ครับที่ไทยมา เอาพ่อดิเบอร์ขาว
065
065 087 5278นะครับเด้อ ครูขาวนี่ครับพี่น้องครับเอา
ภายใน100 กิโลไปส่ง
100 กิโลส่งฟรีนะครับครูขาวนี่ครับเดี๋ยวผมไปขอเบอร์โทรศัพท์ของพ่อหมูจุ่มแดงๆไว้ครับพี่น้องครับนี่หมูแม่ลูกงูหัวเล่หมูนี่ อันนี้พอเบอร์โทรยังครับ
088
088
97
97
44
44
783
783นะครับพี่น้องครับ
ตาสักตาสัก
ตาสักนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพายางไปเบิ่งงัวผูทางนี้พี่น้อง ตัวผูนี่ก็แม่นบ่ครับนี่ โอ้ตัวนี้ตั้งสี่ขายไปเท่าไหร่ครับ โอ้สามหารเด้อพี่น้อง สันยางไงนี่แหละเดี๋ยวเบิ่งตัวผูทางจุ่มนี่บ่รู้ว่าของ อันนี้ ของพาบ่ได้จะบ่ผูนี่ โอ้ทางกินเนาะครับพี่น้องครับกะที่30กว่านี่แหละครับพี่น้องเอา ตัวราคาของไอ้ไม้แบบใดครับมื้อนี้ สองตัวนี้ว่าเท่าไหร่ครับตัวนี้ คู่นี้70เด้อครับพี่น้องครับถูกตัวละ35ครับพี่น้อง เอา นี่แหละผู้ใดอยากจะได้งัวผูนะครับพี่น้องครับใส่เขาขุนใส่ใหญ่จักหน่อยนะครับเด้อนี่แหละคู่นี้เพิ่นห้องไว้70นะครับพี่น้องครับตัวนี้ตัวใหญ่กว่าตัวนี้ตัวน้อยกว่านะครับพี่น้องครับ เอา70นะครับพี่น้องคู่นี้เด้อ นี่เด้อครับงัวผูอยู่นี่ก็มีให้พี่ให้น้องเลือกก็ประมาณใส่นี่แหละครับที่เขามาตลาดนี่ก็ที่อยู่30กว่านี่แหละแต่ละตัว ส้นสูงก็สิ100เกิน135แล้วล่ะครับ เอาฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ086
856
856
657
6571นะครับพี่น้องครับอันนี้ของไอ้จากบ้านไหนเนาะครับนี่
บ้านบัวใหญ่ครับ
บ่ใหญ่บ่ระบือนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาเบิ่งงัวขาวท่านี้อันนี้ของผู้ใดครับอ่ะ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งงัวขาวแม่นี่นะครับเด้อกับแม่ลูกทางนี่แหละครับผู้ใดอยากจะได้แม่ลูกอันนี้แม่ขาวนี่ของพ่อปะครับ อันนี้ว่าเท่าไหร่ครับนี่39งัวให้ลูกมาเลยจักโตครับ งัวสาวอยู่แม่นบ่ครับ พร้อมผสมนะครับพี่น้องงัวสาวพร้อมผสมครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้30กว่านะครับเด้องัวไอ้ตัวนี้มีตำหนิอย่างบ่ครับไม่มีนะครับบัดนี้แม่ลูกนี่ก็เป็นของพ่อปะ สองโคมเป็นโคมลูกแม่ ทั้ง แม่แดงลูกขาวนะครับพี่น้องครับกับแม่นวลลูกแดงนะครับเด้อเอาโคมนี่มาเท่าไหร่ครับนี่69เด้อครับโคมนี่เด้อ โคมนี่69โคมนี่แหละครับ โคมละ69เด้อครับเป็นไอ้อันนี้แม่นวลลูกแดงนะครับพี่น้องเด้อ โคมแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ เอาใครอยากจะได้ตัวนี้เดี๋ยว ติดไปเบิ้งโคมนี่ครับเป็นลูกแม่ทั้งสองนะครับพี่น้องครับ นี่ โอ้ตัวนี้แดงดีแต่ลูกขาวครับ บัด
เขาลอยเสื่องครับ
ลอยเสื้องกันวะ
แมน
โอ้งัวกับลอยเสื้องนะพี่น้องวะนี่เอาไอ ตัว เป็นลูกตัวที่ใดครับแต่ละแม่นี่
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองนึง
ตัวนั้นลูกแรกครับ
โอ้ตัวนี้ลูกแรกนะครับพี่น้องครับ เอาฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับพอ
098
098
7175
7175
322
322นะครับพี่น้องครับ
ห้อยโอ
ห้อยโอจากบ้านไหนเนาะครับ
เนาะบ้านนั้นศรีสมเด็จครับอำเภอศรีสมเด็จ
โออำเภอศรีสมเด็จนะครับพี่น้องเอาเบื้องด้านข้างด้านนี้ครับพี่น้องครับแม่มันใหญ่เลยครับพี่น้องแต่ว่ามันลอยเสื่องมาสั่นมา เอาใครอยากจะได้มีสองโค้งกับตัวขาวตัวนี้ครับพี่น้องตัวใหญ่อยู่เด้ เอากะสิย่างให้เบื้องทั่วตลาดแล้วครับพี่น้องง้อว่าหลายบันไดดอก เดี๋ยวสิพาเบื้องจังโคมนี่ของผู้ใด อันนี้ของผู้ใดแน่ครับโคมนี่พ่อ มี อันนี้เจ้าของพ่อใหญ่เถียน โอ้คุณพ่อใหญ่เถียนเราไปบอกทางคุณครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเอิญเรามาทางนี้เด้อ พอเถียนอันนี้งัวพอมาจากตัวมานี่
นั่นของผม
ของโคมนั่นเนาะครับนะเอาพาเบิ่งนะพอเพื่อมีผู้อยาก
ผม อันนั้น 40,000แม่ลูกอันนี้57ต่อได้
อันนี้40,000
อันนี้40,000ต่อได้
40,000ต่อได้อันนี้57
ออก24ต่อได้
ตัวนี้24ต่อได้เด้อครับเด้อเอาเบิ่งทีละโคมกันแล้วกันเอาโคมนี่40,000แม่ลูกผู้เด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
อันนี้57กับลูกผู้หรือลูกแม่ครับลูกผู้คือกัน
นี่ 57ลูกตัวผู้ครับ
ลูกตัวผู้คือกันนะครับพี่น้องลูกที่สองนะครับพี่น้องครับเอาตัวนี้เนี่ย155ขึ้นนะเด้อครับพี่น้องครับ นี่นะครับไผ
40,000ต่อได้
40,000ต่อรองได้ครับพี่น้องครับแล้วก็ตัวนี้24นะครับเนาะ
ครับ24ต่อได้
24ต่อรองเอาครับอันนี้งัวของพ่อเถียนเด้อพี่น้องครับเอา นี่แหละ ตัวแม่สาวน้อยนี่นะครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวพาเบิ่งส่วนไทยนะครับเนาะ นี่ ใครอยากจะได้แบบนี้นะครับเลือกโคมลูกผูมีอยู่2โคมครับพี่น้องครับ เอาพอเบอร์โทรศัพท์พอยังครับ
061
061
062
062
3928
3928นะครับพี่น้องครับเอา ยางวนไปเบิ้งเดี๋ยวสิพาเบิ้งคูแม่ลูก โอ้มันนี่มีตั้งไอ้แม่ลูกผู้หลายครับพี่น้อง ผมสิพาเบิ้งทางนี้ แม่ขาวลูกแดงนะครับลูกผู้นะครับพี่น้องครับ แล้วก็หมูใหญ่ๆยังไปเบิ้งกันนะครับพี่น้องครับอยู่นี่มีมาให้2คู่นะครับพี่น้องครับเอา อันนี้ของพ่อนี่ว่าไว้คู่เท่าไหร่ครับนี่
คู่ละ53,000ครับ
คู่ละ53นะครับพี่น้องครับอันนี้เป็นง้อลูกที่ใดของเพิ่นเหรอครับแต่ละแม่
ลูกที่สองครับ
ประมาณลูกที่2นะครับพี่น้องครับเป็นลูกโตหรือหลอดพ่อ
ครับลูก
อ๋อ
ทั้งสองคู่
คู่ละ53นะครับพี่น้องครับอันนี้เป็นลูกโตหรือลูกหลอดครับผม
ลูกหลอดครับลูกหลอดแต่บ่มี
ลูก ไม่มีใบ
ใบ
เอาพอฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ
092
092
730
730
1402
1402นะครับพี่น้อง
ส่งพร้อมส่งฟรี
พร้อมส่งฟรีนะครับพี่น้องครับ
ตลอด24 ชั่วโมง
เดี๋ยวสิพาเบิ้งแม่ไอ้บุตรตัวนี้ครับ
แม่เดียวนะครับแม่สาวแม่งาม
อันนี้ของพ่อปะครับนี่
ของ
อันนี้อ่างอันนี้เป็นงัวที่ไอ้แม่สาวอ่างใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้ผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้เด้อครับพี่น้องครับเอาแม่สาวก็สิใกล้ผสมได้แล้วที่นาะครับเนาะ
พร้อม
พร้อมผสมแล้วนะครับพี่น้องครับนี่แหละตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับแม่สาวนี่
45,000ครับ
45,000นะครับพี่น้องครับตัวใหญ่เลยครับเด้อใครอยากจะได้เดี๋ยวเบอร์เดียวกันแม่นบ่ครับพ่อ
ครับแม่น
เบอร์โทรศัพท์เดียวกันนะครับพี่น้องครับ เอาใครอยากจะได้ตัวนี้นะครับพี่น้องครับ นี่แหละส่วนหน้าส่วนขาไอ้ตัวใหญ่ๆนี่ของผู้ใดครับพ่อ โอ้ ครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งทางนี้พี่น้องเอา อันนี้ของพี่เนาะ อันนี้หัวโล้นอันนี้หัวโล้นนะครับพี่น้องครับใครอยากจะได้แม่อันนี้เป็นแม่สาวเนาะครับนี่ แม่สาวนะครับพี่น้องครับตัวนี้โครงสร้างรูปร่างสูงใหญ่นะครับเด้อตัวนี้เอา450ได้แล้วล่ะครับพี่น้องครับใครอยากจะได้ตัวนี้เนาะตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับนี่
ว่าไปหาจุดห้า
55,000นะครับตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อ ตัวที่พายางเบื้องส่วนไทยโอ้ดำดีครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อส่วนไทยงวดตัวนี้บ่มีตำหนิแม่นบ่ครับ ไม่มีตำหนินะครับพี่น้องครับนี่แหละเดี๋ยวให้เบื้องส่วนหน้าใกล้ๆชัดๆครับพี่น้องครับ เบื้องหัวแล้วก็เบื้องแข้งเบื้องขานะครับพี่น้องเด้อ เอาผู้ใดสนใจอยากจะได้แบบนี้นะครับพี่น้องครับ55เบื้องเต็มโตครับพี่น้องครับ นั่นแหละครับผมคู่นี้แม่นบ่ครับ คู่นี้ว่าเท่าไหร่ครับนี่
45จ้ะ
คู่นี้ห้องไว้45ก็เป็นลูกตัวผู้คือกันนะครับพี่น้องครับ เอายังมีให้พี่ให้น้องได้เลือกกันถือว่าหลายตัวอยู่แล้วครับพี่น้องครับ45ตัวแม่มันผสมไป
ตัวแม่มันกำลังขึ้นค่ะ
กำลังขึ้นนะครับต่อรองเอาด้วยครับพี่น้องครับอยากได้ตัวใดคู่ใดเนาะเอาฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
065
065
117
117
93
9353ครับพี่น้องครับเอาที่พาไปเบิ้งไอ้ทางของงัวของคุณพ่อนี่กันครับเห็นอยู่หัน3ตัวแมนมั้งนี่อันนี้ แต่ละพ่อนี่ก็ใส่ครับ โอ้นั่นเด้ไม่มาพ่อ มีอยู่นี่มีตัวแม่สาวมาให้พี่น้องเยี่ยมชม3ตัวด้วยครับพี่น้องครับ นี่แหละสาวฟองงามนี่แหละครับพี่น้อง ครับผม ไอ้ แต่ละตัวว่าไปเท่าไหร่เนี่ยครับพ่อตัวใดเท่าไหร่
ตัวนี้32ตัวนั้น29
ตัวนี้32นะครับพี่น้องครับ32มันที่ตัวใหญ่นะครับพี่น้องตัวนี้29 29,000นะครับพี่น้องเด้อ นี่แหละ
กันขายก็มันเป็นตัวไหนมัน61,000นี่สิ
อ๋อครับผม นี่
61
61ว่าสั่นละครับพี่น้องครับ
61
เอาบัดนี้ตัวบดนั่นแหละครับพ่อ
ตัวโบดนั่น27
ตัวบดน่ะ27นะครับพี่น้องเด้อ
27,000
27,000นะครับพี่น้องครับข้อเนกไม่มาให้ตัวบดนี่งามนะครับพี่น้องครับทรงดีได้อล่ะตัวนี้ แข้งขาดำบดครับผมหูสั้นๆ เอาขาดำๆนี่นะครับพี่น้องอันนี้จากรักภักดีฟาร์มนะครับพี่น้องเด้องัวมินิราคา20,000 กว่านะครับพี่น้องครับนี่
27,000 29,000
ตัวนี้27,000 29,000 29,000แล้วก็32,000นะครับพี่น้องเด้อเอา นี่แหละผม
ตัวคน22คุณโจ้ทั้งรถ
โอ้ตัวทั้งรถมีอีกนะครับมีตัว22อีกเด้อเดี๋ยวเบอร์โทรจังเปลวกันนะครับเอา อยู่ทั้งรถกับที่น้ำท้ายให้เบิ้งครับพี่น้องครับนี่เขินรถเตรียมเราไปส่งเลย อันนี้22มาท่านละครับ22เอาขออนุญาตยางขึ้นไปในรถได้หรอพี่น้อง นี่แหละครับผมใครสนใจอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อตัวนี้22นะครับพี่น้องครับเป็นงัวขาวนะครับพี่น้องครับ นี่แหละส่วนหน้าส่วน นี่แหละท้ายทั้งรถเลยพี่น้อง บุกไปให้ถึงทีมยังเห็นจะจะอ่ะ ช่วงล่างช่วงน้มก็ได้เห็นบ่กีบเล็บก็สวยๆอยู่นะครับเด้อ เอา ไหน นี่แหละครับผมเอา เดี๋ยวสิขอเบอร์โทรศัพท์ของพ่ออเนกไว้ครับบัดนี้
บอกว่าไม่ยังไปไทย
ครับผมเอา พ่อฝากเบอร์โทรศัพท์
08
ครับ
6
ครับผม
8
ครับ
5 5 5 3 2 8
ครับผมอันนี้รักภักดีฟาร์มนะครับพี่น้องครับ
ประมาณครับคุณดีป้า
ถึงว่ามินิลูกผสมไปหาเดือนลอยครับฟาร์มเพิ่นเนาะ
ตัวได้ครับ
ครับผม เดี๋ยวสิย่างไปเบิ้งไอ้ จุ่มทางนี่ครับพี่น้อง อันนี้เห็นงัว แม่ตัวไอ้สองตัวแล้วก็งัวผู้ตัวหนึ่งนะครับพี่น้องครับงามอยู่ได้เดี๋ยวสิเบิ้งว่า แต่ละตัวเพิ่นจะห้องไว้เท่าไหร่สูงใหญ่เด้อครับเด้อโครงสร้างสูงใหญ่ทุกตัวครับพี่น้องตัวแม่ อันนี้ไอ้สวัสดีครับอาจารย์ครับ ครับผมเอาว่าไว้ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
แม่ลูกครับ
โอ้แม่ลูกตินะโอ้แม่ลูกสิซ้ำแม่แล้วครับพี่น้อง คือแม่ลงสิทำลงมาทำลูกแล้ว
แม่ท้องเรา2
เอา
เดือนกว่าครับ
แม่ท้อง 2 เดือนใส่พอได้ครับตัวแม่มัน
ลิโก้ครับ
ลิโก้นะครับ
ของหมอปักฟาร์มครับ
คู่นี้ว่าเท่าไหร่ครับคู่ใหญ่ๆนี่
14ครับ
140,000นะครับ ตัวนี้เป็นลูกของพ่อได้ครับนี่คือตัวยืนข้างกันเนี่ยลูกมัน
โอ้โหเพื่อนครับ
อันนี้บัวหูนะครับเด้อ140,000นะครับบัดนี้ตัวผู้แล้วครับว่าเท่าไหร่ครับเนี่ย
ว่าไป35ครับ
35นะครับตัวผู้อยู่นี่อันนี้ง้อยอยู่นี่บ่มีตำหนิตรงไหนนะครับนะ
ครับ
เอาฝากเบอร์โทรศัพท์ไปนะครับ
092ครับ
092
434ครับ
434
5192ครับ
5192ครับพี่น้องเราเดี๋ยวพายางไปเบิ่งใกล้ๆกันครับอันนี้ คู่นี้เป็นแม่กับลูกนะครับพี่น้องครับแต่ว่ามันลูกมันโตใหญ่สิซ้ำแม่แหละครับพี่น้องครับส้นสูงนี่เกือบ160แล้วครับพอถึงกับเรือหน่อยแล้วนี่แหละ พาเบิ่งส่วนท้ายเนาะอันนี้จิ้มดำสนิทนะครับ เงาหางไงเด้อครับเด้อลูกนี่เงาหางไงก็แม่ครับแต่ว่าส้นสูงนี่ สีซ้ำแม่นะครับพี่น้องครับนี่ดำสนิท <laughs> นี่ ครับผม โอ้เบื้องด้านข้างด้านนี้ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยล่ะตัวนี้ เขาว่าท่านได้เห็นต้นนะเขาก็ที่ทำนั่นแหละพี่น้องที่เป็นง้อหัวโล้นพุ่นล่ะครับพี่น้องครับแข้งขายาวเด้อครับเด้อตัวนี้ เอาให้เบื้องไกลๆครับพี่น้องครับเนื้อหนังย่นๆนี่แหละพี่น้องเบื้องหน้าเบื้องเนียงไกลๆเนาะ นี่หัวโล้นๆนี่ครับพี่น้องครับ ขาดำนะครับเด้อลูกเพิ่นนี่ อันนี้เพิ่นว่าบ่ลูกว่าลูกตัวใดเด้อครับพี่น้องครับแต่ว่าตัวใหญ่ดีอยู่ นี่ตัวผู้ก็ทรงดีครับพี่น้องครับ เอาจะให้เบื้องแผ่นหลัง นี่นะครับพี่น้องครับ เบื้องเงาหางครับพี่น้องนี่ นมซีเต่าบ่มีติ่งนะครับ ลูกตัวนี้งามครับพี่น้องครับสันใหญ่เนื้อหนังใหญ่ดีอยู่ครับพี่น้องครับเอา นี่ที่ให้เบื้องทรงหน้าของตัวผู้วะนี่30กว่า35ว่าซั่นล่ะครับพี่น้อง30เท่าไหร่นี่แหละ นี่นะครับเด้อด้านข้างด้านนี้เนาะเอาไผมากระโทษตามเบอร์ที่ให้ไปตอนแรกนะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาเบื้องไอ้ งัวสาวตัวนี้ครับ สาวนี่ราคาคงจะบ่แรงปานใดครับพี่น้องใครอยากจะได้หรือว่ามีงบหน่อยๆนะครับเนาะเอาตัวนี้ว่าไปเท่าไหร่ครับไอ้45เด้อครับพี่น้องครับใครอยากจะได้ลูกผสมอันนี้เป็นราคาห้องเนาะ อันนี้ลูกของพ่อได้ครับไอ้ครับ อันนี้บ่รู้นะครับพี่น้องครับเอาว่า
คล้ายๆซีไว้นะห้องเอื้อน
คล้ายๆซีไว้แหละครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากจะได้นะครับพี่น้องครับก็ต่อรองเอาเด้อครับเด้อ มื้อนี้ไอ้เอามาหลายปานใดครับ
ว่าตัวเดียวครับ
ตัวเดียวนะครับเอาฝาก
ทดสอบสนามก่อน
ทดสอบสนามกันหลังสงกรานต์นะครับเนาะ
ไทยให้ผมไปมาไทยนั่นนี่ ครับ
แต่ครับพ่อเดี๋ยวไปครับเอาไอ้ฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับไปครับ
095
095
954
954
1319พอสุระนะครับ
1319 พ่อสุระนะครับ
พอสุระบ้านกกอ
บ้านโคกอเด้อครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้ว่าตามันงามเก่าโดดพี่น้องครับบ่หูพอก็ได้ เอา นี่ให้เบิ่งส่วนท้ายนะครับเนาะ เอา งัวมื้อนี้บ่หลายปานไหนครับเปิดไอ้หลังสงกรานต์มาที่ท้ายให้เห็นทุกตัวแล้วที่เหลืออยู่นะครับเนาะ ของพอมาเหลือตัวใดนะครับมื้อนี้
สามตัว
มีตัวใหญ่
นี่ แม่นั่นเราก็บักซี่ไว้หน่อย
มีตัวผู้ตัวหนึ่งนะครับเด้อมีแม่ใหญ่2ตัวตัวนี้ก็สีส้นสูงนี่สูงใหญ่160กว่าพุ่นละครับ
160กว่าอยู่ดอก
165ได้เด้อครับตัวนี้เด้อสูงใหญ่ครับพี่น้องครับเบื้องพวงหางนี่ครับ
แม่สาวครับ
อันนี้เป็นง่วงสาวบ่พ่อ
แมน
โอ้คือตัวใหญ่สิพี่น้องยัง เอาเบื้องต้นไทยก่อนกันแล้วกันห
สุดยอดเลยล่ะ
้ามดีด
ไทยหางให้เขาเจ้าเบิ่งน้ำแน่
ครับผมนี่แหละพี่น้องนมซีติงซีเต้าหางลากดินหมดแล้วครับพี่น้อง
ไทยหางไทยเล็บเลย งามไปเบิด
ไผ หางยาวโค้งสางใหญ่ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง
ลางก็งาม แสนกว่า บ่งาม
จังไม่ใหญ่ๆแบบนี้มาเบิ่งราคากันนะครับพี่น้องว่าเพิ่นจะห้องไว้เท่าไหร่เด้อครับตัว
ห้องไว้10 หนึ่งครับ
100,000นะครับเนาะ
ครับรถได้รถได้
ลดได้ต่อรองได้เด้อครับพี่น้องครับ
ได้ต่อรองได้
เอากีบสวยๆกีบดีๆเด้อครับเด้อ นี่นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับพี่น้องใครอยากจะได้แบบนี้นะ นะครับเดี๋ยวจะให้เบื้องเล็บด้านหลังครับพี่น้อง ง้อไอ้ตัวนี้บ่มีตำหนิเนาะพอเนาะ
บ่มีตำหนิจักอย่างเลย
ไม่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับนี่แหละเล็บกีบดีๆเด้อ พวงหางยางยาวเด้อครับพี่น้องเอาสูงใหญ่มากๆครับผม100,000 บาทนะครับพี่น้องตัวนี้ห้องไว้เด้อ
ครับครับห้องไว้รถได้
ต่อรองเอารถได้อีกครับ
ทรงพร้อม
ส่งให้พร้อมมั้งพ่อ
แม่น
โอ้นี่แหละครับพี่น้องเบิ่งทายยาง เอาพอพาเบิ่งตัวอีกแม่หนึ่งนะครับตัวนี้ให้ลูกมาซื้อผสมไปครับตัวนี้
ตัวนี้ผสมแล้ว บักนี้ใส่อันดามันไว้
ใส่อันดามัน DV 1/201 ประมาณ2 เดือนนะครับพี่น้องครับ
ประมาณ2 เดือนกว่าๆนะครับ
ตัวนี้อ่างใหญ่ส้นสูงกับติด160คือกันแหละครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้แต่ว่าบ่สูงทอตัวนั้นตัวก็ใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับ
พอๆกันละคนนี้
อันนี้เป็นทองแรกป่ะครับนี่
ท้องแรกคือกันแม่สาวคือกัน
ทองแรกแม่สาวเด้อครับเด้อ เอาขีบหูดำเครื่องดำแหละครับพี่น้อง นี่เทเบิ้งส้นหนานะครับพี่น้องครับ เอาแต่ว่าเล็บมันก็สิไปแต่งเอาเด้อครับ
นี่ แตง500
แล้วแต่งเอาครับพี่น้องเล็บ
นิดนึงนิดเดียว เล็บ
มีคูหนานะครับข้างหลังบ่เป็นอย่างเด้อครับพี่น้องเด้อ นี่แหละครับด้านลึงด้านชิดก็ได้
ข้างหลังมาตรฐาน
นี่ โอ้หางขึ้นใหญ่แต่พอ
โค่นหางไงครับ
อันนี้หางใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อจิ้มดำนะครับพี่น้องนมมีติ่งบ่ครับบ่มีเนาะ
บ่มี
ไม่มีติ่งนะครับพี่น้องครับ เอาตัวนี้ว่าเท่าไหร่ครับพ่อ
ตัวนี้ห้องไว้95รถได้
95นะครับ ลดต่อรองได้ตัวนั้น100,000ตัวนี้95นะครับเด้อส้นสูงก็ใหญ่คือกันแหละครับพี่น้องครับนี่ใครอยากจะได้เฟรมใหญ่ๆแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็มีตัวผู้ซีไว้แดงเข้มเลยดิครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาเบิ่ง ตัวผู้นี่จักเดือนละพอ
ตัวนี้9 เดือน
ตัวนี้9 เดือนนะครับอันนี้แดงใหม่นะครับเด้ออันนี้ลูกซีไว้ว่าซั่นล่ะแต่ว่ามีใบบ่ครับพ่อ
ตัวนี้บ่มีใบลืมเอาน้ำข้าเจ้ามาลูกซีไว้ครับ
แม่น บ่มี แต่ว่าลูกซีไว้นะครับเนาะเอาตัว
แม่น บดพร้อม
บดพร้อมแต่ว่าบ่มีใบเด้อครับพี่น้องเด้อก็บ่ต้องบอกก่อน9 เดือนครับพี่น้องครับ เอาจะให้เบิ่งส้นหน้าไกลๆเลยครับพี่น้องนี่แหละมักหูสั่นหรือหูยาว เบิ่งเนื้อเบิ่งน้ำไกลๆนะครับพี่น้องครับเอา จะให้เบิ่งเลยเบิ่งกีบเนาะ ตัวนี้ว่าเท่าไหร่ครับพ่อนี่
ตัวนี้ห้องไว้
45นะครับพี่น้องครับ ส่งพ่อเอาไผอยากจะได้ทั้งพ่อพันธุ์ทั้งแม่พันธุ์ละอยู่นี่แม่ใหญ่ๆมีให้พี่ให้น้องเลือกเด้อคุณพ่อนี่เพิ่นก็มีเป็นขาประจำอยู่นี่แหละครับพี่น้องเอาพ่อหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเบิ่งเบอร์บ่นี่ นี่นะครับพี่น้องครับ 0858463871 นะครับพี่น้องครับต่อรองเอา คันแม่นว่าเห็นอยู่นี่ก็โทรหาเพิ่นเอาเด้อครับเด้องัวเพิ่นมีแบบนี้แหละครับมาให้มีมาตลอดนะครับพี่น้องครับ เอาขี่ย่างไปเบิ่งเรื่อยๆทางนี้ครับพี่น้องครับวันนี้ตัวดำๆนี่เจ้าของเพิ่นอยู่ใส่บุครับนี่
แม่นพ่อใหญ่ยาง
เดี๋ยวเด้อ ของพ่อใหญ่เสียง อ๋อพ่อเสียงอิงว่ามาให้วะ
แม่เดียว
โอ้ปิดท้ายตัวใหญ่ดำๆนี่แหละครับพี่น้องยาวๆนี่ นี่นะครับพอไปได้มาแตะเหิงครับนี่ได้มาแตะใส่
พอได้มาพอซื้อมาแยกลูกมา
โอ้แยกเป็นแม่แยกลูกแม่บ่ทันผสมไว้แม่นบ่พ่อ
บ่ยังบ่ผสมเด้
อ๋อบ่ทันผสมเนาะ แม่ดำใหญ่แดงหมกตาลนี่แหละครับพี่น้องตัวนี้ว่าไว้เท่าไหร่ครับพ่อแม่ยาวๆนี่
พอว่าไว้หกห้า
65นะครับแม่ยาวๆตัวนี้
ใหญ่เงี้ยว
ใหญ่ยาวให้ลูกมันตัวผู้หรือตัวแม่พอที่แยก
ลูกมันตัวเมียเพิ่นขายไป85,000ลูกมัน
ลูกมันตัวนี้ขายได้85,000ขายได้ค่าสูงครับพี่น้องพอตัวนี้แล้วเป็นงัวที่ลำตัวยาวด้วยครับเด้อยาวแล้วก็สูงใหญ่ส่วนสูงก็สิ160ได้เด้อครับส่วนท้ายก็ได้นี่ยางเบื้องส่วนหน้านะครับ
แม่น
อันนี้บ่ทันผสมนะครับพี่น้อง
แม่น
ท้องว่างอยู่
ท้องว่าง
เอาใครอยากจะได้แบบนี้ใหญ่ๆยาวๆแบบนี้ ต่อรองเอาเด้ออันนี้คุณพ่อเสียงครับมื้อนี้เสียงคือบ่ดังปานใดพ่อ
มื้อนี้พอบ่ได้ดังปานใด
บ่ได้ดังปานใด
ใจสงกรานต์ไหม
โอ้สงกรานต์นะครับอยู่โอ้สงกรานต์บ่ดังปานใดว่าซั่นว่า เอาพอฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ
086
086
053
053
7817
7817นะครับพี่น้องครับคุณพ่อเสงนะครับพี่น้องเด้อเอาใครอยากจะได้ดำๆใหญ่ๆแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่แหละครับพี่น้อง เอา สำหรับ หลังสงกรานต์นะครับพี่น้องครับเปิดมาใหม่กะ นี่แหละครับงัวกับบ่หลายเป็นไดเนาะครับพี่น้องครับเอาใครอยากจะได้ตัวใดก็เลือกเอาเด้อครับเด้อ พิจารณาเอาแล้วก็ ที่สำคัญเข้าไปเบิ่งตัวงัวก่อนนะครับพี่น้องครับเอา จังในคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับผมกะสิพยายามหางัวมาให้พี่น้องเบิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับพี่น้องว่าจะเป็นงัวงามงัวมินินะครับพี่น้องครับ ตลอดจนควายแล้วครับพี่น้องครับมีโอกาสนะครับเนาะ เอาจังในคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องครับเอากะ ขอสวัสดีครับ